สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องพิมพ์ทองทิพย์ทองกันอีกตามเคยนะคะ มื้อนี้เฮาก็มาเอาบรรยากาศค่ะมาทะเลกัน มาทะเลก็พกแนวกินมาค่ะ เป็นยำวุ้นเส้นกับกุ้งนะคะยำวุ้นเส้นกุ้งกับแหนมแซ่บๆนะคะ เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ยยั่วๆ อาหารของเฮา ไปไสมาไสก็ขาดบ่ได้อาหารประจำภาค อาหารไทยนะคะ อาหารประจำภาคของเฮา ของมักเนาะมาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศทะเล มื้อนี้บ่มีคน คนเงียบมาก เขาเจ้าเฮ็ดงานกันหมด vakantie ก็หยุดลงแล้วเขาเจ้าก็เลยไปเฮ็ดงานกัน คนก็เลยบ่มีพี่น้อง มีบ่หลาย มีบ่หลายพี่น้อง ไปเฮามากินกันพี่น้อง กินให้มัน ยั่วๆแนวขาดบ่ได้นั่น โอ้ย ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าเฮ็ดหยังนั่นผู้ใหญ่บ้าน เฮ็ดหยัง ถ่ายรูปบ่
ยังยัง
<laughs> Foto บ่ Foto บ่
Ja, ik heb een foto van je eten gemaakt. Stuur even naar mama.
โอ้สิส่งไปให้แม่เบิ่งว่าซั่นต่อ ผู้ใหญ่บ้านก็ มื้อหยุดของเพิ่นหยุดซุมื้อเอาโลดบ่มี มื้อใดเฮ็ดเวียกดอกแซ่บ พี่น้องเอ้ย พู้น เดี๋ยวสิให้เบิ่ง บรรยากาศรอบข้าง พี่น้อง มื้อนี้คนบ่หลาย คนบ่หลายพี่น้อง มื้อเฮ็ดงานเขาเนาะ คนบ่หลาย กินอิ่มแล้วก็ ดื่มเบียร์ ดื่มเบียร์แก้เผ็ดพี่น้อง เผ็ด แต่ก็แซ่บพี่น้องก็แซ่บ อย่าบูลลี่กันเด้อพี่ น้องเอ้ย หาแต่เฮ็ด
Naar Gouda.
ช่อง YouTube เป็นครั้งแรก
Hé, maar
ลองผิดลองถูกก็บ่เก่งคือ
ik zal heel even ophangen, want
มือ professional เขาเนาะ
ik heb hier verder geen
ก็เพิ่งจะลองเล่นเบิ่ง
gefilmd maar ik kan je vanavond wel even vanuit huis, is makkelijk.
แต่ก็ มันก็ดีอยู่เดะ บ่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับผู้ใดอยู่กับครอบครัว
Ja.
อยู่กับครอบครัวอยู่กับ สามี แล้วก็
Oh, oké, dat is goed.
เล่น YouTube ไปแหน่เล่น TikTok ไปแหน่ แต่ก็โอเคคือกัน บ่ต้องไปยุ่งบ่ต้องไป
Ja.
พัวพันกับผู้ใดอย่าบูลลี่เขาเจ้าอย่าบูลลี่ผู้ขาเด้อพี่น้องเอ้ยเราแต่เล่นครั้งแรก ลองผิดลองถูก
Is dat maar TikTok?
นี่ล่ะ
TikTok. <laughs>
มาเอาบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้วันหยุดวันศุกร์วันหยุดมื้ออื่นก็เฮ็ดเวียกคือเก่า มาใกล้ๆที่รักลงมามานี่ มาเข้าทีวีนำกันมาเข้าช่อง อันนี้ที่รักนี่ที่รัก ที่รัก ที่รักก็แอ่วซุมื้ออยากกลับไทยอยากกลับไปอยู่ไทย ผู้ข้าเองก็อยากกลับไปอยู่ไทยบ่อยาก มัน อยู่นี่ก็8 ปีแล้วแต่ว่ามันหักเบื่อนะ อยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย กลับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านเกิด อยากถามว่าอยากกลับบ่ก็อยาก แต่ถ้าเก็บเงินจักหน่อยก่อนให้มีเงินติดไม้ติดมือกลับเมืองไทยเนาะค่ะเราสิอยู่ได้ สมัยนี้เงินก็หายาก เฮ็ดหยังก็ต้องใช้เงินผู้ใดว่าเงินบ่สำคัญก็สำคัญ โอเคค่ะมื้อนี้เราก็ เว้ากันหอมปากหอมคอ กันพอสมควรเนาะเดี๋ยวเราไปเจอคลิปกันต่อไปคลิปถัดไป คลิปหน้าสิพา ไปเบิ่ง บรรยากาศดีๆกว่านี้อยู่ดอก แล้วก็โอ้ลมลมลม <laughs> ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้ดีคือมือโปรเขาก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องคะฝาก กดไลก์กดแชร์กดคลิป ฝากติดตามให้เด้อจ้ะโอเคค่ะมาเร็วบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย
Bye bye. Take care. Bye bye. <laughs> Bye bye.
อ่ะ stop มา stop มา